คือเขาถามว่าคนที่กำลังเป็นหนี้สินติดดีอยู่นี่ สุนัตให้ทำกุรบันไหม นั่นแหละ ก็สวยเหมือนกัน เพราะบางคนว่าอี แทนที่จะเอาเบี้ยไปเสียดี แต่ว่าเอาเบี้ยมาทำกุรบันเนี่ย เนี่ย
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาค เป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 0972779830
เพราะนั้นเลยก็ถามว่าคนที่ติดดีอยู่นะ ไม่ว่าติดดีนาย ก ติดดีนาย ข ติดดีองค์กรนั้น ติดดีหน่วยงานนี้ แหลงง่ายๆ ว่ากำลังที่ว่าติดดีอยู่นี่มีหนี้สินเนี่ย สุนัตไหมให้ทำกุรบัน ปะนั้นเลยนะ สุนัตให้ทำกุรบันไหมนะ เรื่องนี้นี่มันยังเหมือนกันอีกทุกคนนั่นแหละนะ บางคนหนี้ผ่อนหนี้แล้วแต่ เพราะนั้นการทำกุรบันนี้นะ เรามาแลตรงนี้ก่อนแล้วนะ คำตอบมัน คือในคำถามถามว่าคนที่กำลังติดดีอยู่นี่ สุนัตให้ทำกุรบันไหมเนี่ยนะ เดิมมันเราต้องทำความเข้าใจว่าเรื่องกุรบันนั้นเป็นส่วนหนึ่งจากการซอดาเกาะห์ เป็นชนิดหนึ่ง ประเภทหนึ่ง รูปแบบหนึ่งของการทำบุญ ของการซอดาเกาะห์ นี่ เพราะในกิตาบบาจุรีเล่ม 2 หน้าที่ 296 บอกว่า لأنها نوع صدقة <coughs> เพราะว่ากุรบันนั้นเป็นเนาะหนึ่ง เป็นประเภทหนึ่งของการซอดาเกาะห์ เอาพอกุรบันเป็นรูปแบบหนึ่ง ส่วนหนึ่งจากซอดาเกาะห์แล้วเนี่ย <coughs> เลยกุรบันกับเรื่องซอดาเกาะห์ทำบุญนี่ก็อยู่ในหมวดเดียวกันนะ หมวดเดียวกันพรือล่ะ ก็มันหลบไปในหมวดประเด็นว่าคนที่ติดดีอยู่นี่ สุนัตไหมให้เขาทำซอดาเกาะห์ ทำบุญตรงนั้น ทำบุญตรงนี้ ทำบุญตรงโน้น ทั้งๆ ที่ตัวเองติดดีอยู่นี่ หรือว่าให้รวบรวมทรัพย์สินนั้น เคยมาขอเราก็ไม่ให้ เราไม่ทำบุญ เราไม่ทำวากัฟ เราไม่ทำอะไร เพื่อที่จะผลักดันมาสู่กระบวนการปลดดีก่อน อะไรปะเนี่ย นะก็ใช้หลักการเดียวกันคือคนที่ติดดี นะเขาทำบุญได้ไหมซอดาเกาะห์ได้ไหม นะคนที่ติดดีทำกุรบันได้ไหมสุนัตให้ทำกุรบันหรือว่าฮารัมเลยถ้าไปทำกุรบัน นะนี่ก็มันน่าสนเหมือนกันเลยนะ ไอ้ไม่สุนัตไม่ว่าไม่ว่างเละแต่ถ้าว่าฮารัมล่ะ สมมุติเลยฮะ นะฮารัมซอดาเกาะห์ฮารัมทำกุรบันเพราะอะไรเพราะเอาเบี้ยนี้ไปไหว้เสียดีดีว่ามาทำกุรบันอันนี้สมมุติเลยฮะนะเดี๋ยวคำตอบนี่เลย เพราะนั้นคนที่ติดดีอยู่เนี่ยเขาจะทำบุญเขาจะซอดาเกาะห์เขาจะวากับเขาจะทำกุรบันเขาจะทำอะไรๆนี้มีการตัฟซีลอยู่สองกรณีมีการอธิบายอยู่สองรูปแบบ นะสองรูปแบบนี้คือเรา จำไว้เลย นะถ้าเคยสงสัยเรื่องนี้แล้วนั่นนะก็ เราบอกให้ได้เลย ถึงถ้าบอกไม่ได้ก็ใช้มาเลยนะว่าไปจิ้มมันตรงนู้น <laughs> ชาตินี่ฟังเลยแต่ว่านั้นเลยรู้ฟังเลยแต่ว่าลืมซะแล้วนะก็เราไปจิ้มเลยเลย เอาหนึ่งมัน นะหนึ่งมีการอธิบายว่าหนึ่งหากว่าเขามีความจำเป็นต่อทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ย เบี้ยที่ยังอยู่นี่มีความจำเป็น <coughs> ที่จะเอาเบี้ยนี้ ไว้เสียดี นะ ถึงแม้ว่าดีสินนั้นหนี้สินยังไม่ถึงเวลาจ่ายที่ก็ตาม เช่นเดือนหน้าดูขนาด เสียดีจำระดี แต่ว่ายังเดือนหนึ่งเลยเบี้ยก้อนนี้นี่ถ้าเรานำไปทำกุรบันนี่ นะ ที่ว่าหรือทางที่เบี้ยก้อนนี้นี่เรามีความจำเป็นต่อเบี้ยก้อนนี้เพื่อไว้นำไปเสียดี เพราะนั้นถ้าเรานำไปทำกุรบันเรานำไปทำซอดาเกาะห์เราไปจ่ายในเรื่องทำของสุนัตต่างๆถือว่าการทำกุรบันนั้นหรือซอดาเกาะห์นั้นถือว่าฮารัม นะถือว่าฮารัมเลยถือว่าบาป นะถือว่าฮารัมถือว่าบาป บุญไม่ได้แล้วนะมีน้ำซ้ำนะบาปกับบาป แต่มีเงื่อนไขว่าที่บาปนั้นถ้าเขาไม่มั่นใจว่า สามารถหาเบี้ยเอินมาเสียขาดติดได้ เราฟังเลยดี บางคนมั่นใจเลยนะ มั่นใจว่าพลือละ ต่อสัปดาห์หน้าหรือต่อเดือนหน้านี่ฉันมีเบี้ยเอินอยู่แล้วสำรองที่ว่าจะ ไปเสียค่าติดชั่วแน่นอนเลย แต่เบี้ยอื่นยังเลยมาแหละมาที่เหมือนกันแต่ว่าชั่วเนนนชั่วพลือล่ะเพราะว่าเขามามัดจำไว้แล้วมาอย่างนะว่าไปเลยก็เขา กำหนดแล้วว่าวันนั้นเขามาคนเขามาจ่ายเบี้ย ถ้าเรามั่นใจว่าสามารถที่จะเอาเบี้ยอื่นมาเสียค่าติดได้นั่นนะณวันนี้เรา ทำกุรบันหรือซอดาเกาะห์ก็ไม่ฮารัมแต่อย่างใด นะถือว่ายังสุนัตอยู่เหมือนเดิม นะ <coughs> ซอดาเกาะห์ก็เหมือนกัน นะสัปดาห์หน้านี่ครบชำระกำหนดเสียค่าติดแล้วอีถ้าฉันเอาเบี้ยนี้ไปจ่ายทำบุญเสียก่อนแต่เดี๋ยว พอว่าถึงเวลากำหนดจ่ายดีนี้ถ้าเรามั่นใจว่าสามารถที่จะมีเบี้ยอื่นมาเสียค่าติดได้นี่ก็ถือว่าไม่ฮารัมแต่อย่างใด นะและมีน้ำซ้ำยัง คงสภาพสุนัตอยู่เหมือนเดิมนะสุนัตให้ซอดาเกาะห์สุนัตให้ทำกุรบัน นั่นหนึ่ง <coughs> นะฮุกมที่หนึ่งนี้ก็คือ ฮารัมเลยถ้าเราเอาเบี้ยไปทำกุรบันถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจว่าสามารถที่จะเอาเบี้ยอื่นมาเสียค่าติด สองมันอันนี้อนุญาตและกาสุนัตให้เราทำกุรบันให้เราซอดาเกาะห์หากเรามั่นใจว่าถ้าถึงเวลา กำหนดชำระหนี้นั้น เราสามารถที่จะหาเบี้ยอื่นมาได้ นี่ <coughs> ถึงส่วนมากนี่นะลักษณะที่เกิดขึ้นนี่สมมติว่าเราติดเดกจริงเนพงเนพ้นเดือนหน้าไก่ชานพ้นขาติดนั่นเบื่อเงินเดือนออกนะนี่ ต้นเดือนเพราะนั้นก็ถือว่าไม่ฮารัมแต่อย่างใด ถือว่าไม่ฮารัม <coughs> นะแต่ทางนั้นทางนี้ที่เล้งมาทั้งหมดนี่ก็คือ เราไม่ได้ขออนุญาตอีเซนจากเจ้านี้ นะนี่ แต่ถ้าเราขออีเซนอนุญาตจากเจ้านี้แล้ว นะว่าเฮ้ขาติดต้นเทวานันเอาปลายเดือนนั้น นะจานยังเบียอยู่เลยแล้วเทวาที่ทำกุดบันเสียก่อนเดี๋ยวต้นที่ว่าพลือล่ะเนี่ยต้องถามเจ้านี้ คนที่ติดหนี้นี่ต้องรอการอีเซนของเจ้านี้นั่นเลยนะที่ไปมากะก็เขาว่าฮารัมเยอะ นะเพราะอะไร ถ้าหากว่าเจ้านี้ไม่ยินยอม นะเนี่ย ก็กลัวว่า เป็นการหลีกเลี่ยงเสียขาติดนะ แต่ว่า <coughs> ถึงเวลาเราไปเนี่ยเบื่อถึงเราไปมากะก็เบื่อนี้เราเสียอยู่นะเป็นงวดเป็นงวดอยู่ก็ไม่เผื่ออะไรอย่างนั้น พอเข้าใจแล้วนะ นะทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่ถ้าหากว่าเจ้าหนี้นั้น ไม่อีเซน เราไม่ได้ขออีเซนจากเจ้าหนี้ที่แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าหนี้อนุญาต นะพอเราที่ทำบุญเจงไปถึงเจ้าหนี้ว่าดีนี่ฉันโยเบียทำบุญเสียก่อนเจ้าหนี้ว่าทำบุญไปแล้วนะกาติดไม่ผือไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ก็ถือว่าอนุญาตนะเลยค่ะสุนัต แต่ที่เล่นกันมาตัฟซีรนี่คือในกรณีที่เราไม่ได้ไปคุยกับเจ้าหนี้เลยนะเราจัดระเบียบการตัวของเราเอง นะ <coughs> ก็สรุปว่าเล่แล้วว่าถ้าเราทำบุญไป นะหรือว่าเรา ทำกุรบันไปนี้เวลาถึง กำหนดชำระหนี้นี้เราสามารถหาเบี้ยอื่นมาเสียค่าติดได้ไหม นะ ต้องมั่นใจนั่นแต่ถ้า50-50นี่ถือว่าฮารามอยู่เลยไม่ได้ อย่างเบี้ยอยู่ 5,000 อีค่าติดต่อรือนี่สัก3-4 วันก่อน อีกำหนดจ่าย 5,000 อีถ้าชาเอาเบี้ย 5,000 นี่ไปทำกุรบัน เอ๊ะ ช่อง3-4 วันข้างหน้านัดชำระค่าติดนี้ไม่รู้ว่าที่ห้าได้ไม่ได้ นะไม่รู้ที่ว่าห้าได้ไม่ได้ ไม่มั่นใจ นะอันนั้นก็ถือว่าฮารามนะถ้าเราพาไปทำกุรบัน นะทั้งหมดอยู่ในกิตาบเอียนะนาเล่มที่2นาเท212และก็213เหตุผลอะไรที่ว่า <coughs> ฮารามล่ะถ้าไม่มีเบี้ยเสียค่าติดโดยมั่นใจเนี่ย ลิอันนะอาดาอัดไดนวาญิบุลลิฮักกินอาดามีเยน เพราะการเสียค่าติดนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่วาญิบนะเป็นเรื่องที่วาญิบ ถึงเสร็จแล้วของที่วาญิบนี้ลิอันนันวาญิบะลายายูซุตารกุฮูลิซุนนะติน ของวาญิบนี้ ไม่อนุญาตให้ละทิ้งเพื่อไปทำของสุนัต นี่ดูหลักการเลยเราจำตรงนี้เลยหลักการ ส่วนนี้ของวาญิบฉันไม่ทำเลยของวาญิบ ทุ่มของวาญิบที่ไปทำของสุนัตนั้นไอเนี่ยถือว่าฮาราม ไอนี่ของสุนัตดอกมายังวันรายานะสุนัตดอกมายังนั้นเป็นประเภทสุนัตแต่ถ้าโกโดล่ะโกโดนี่วาญิบ สมมติว่าเราละทิ้งของวาญิบไม่ทำมายังโกโดแต่เรากลับไปทำของสุนัตอันนี้ถือว่าฮาราม อันนี้ก็เหมือนกัน ทำกุรบันนี้เป็นเรื่องสุนัต เสียค่าติดเสียดีนี่อันนี้เป็นเรื่องวาญิบนะถึงเสร็จแล้วของวาญิบเราไม่ทำไม่เสียค่าติดนะแต่เรามาทำของสุนัตนั่นแหละเหตุผลที่ว่าฮาราม นะ วัลลอฮุอาลัม
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิก ฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน